สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาพบกับช่อง ฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ จริงๆก็คืออยากเอามาให้คุณครูลองเล่นดูนะครับสำหรับการคิดเงินเดือนแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าคุณครูนั้นได้เงินเดือนใหม่เท่าไหร่นะครับ เพราะในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะมีการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับทุกโรงเรียนคงจะส่งผลไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณครูท่านไหนอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าเราได้ สองเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เงินเท่าไหร่ สามเปอร์เซ็นต์ ได้เงินเท่าไหร่นะครับ ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้เงินเท่าไหร่นะครับ ก็ลองมาใช้อันเนี้ยนะครับดูนะครับเป็นการคำนวณนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมมีโปรแกรมเป็น Excel ไว้ให้นะครับ คุณครูก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับนะว่าคุณครูจะได้เท่าไหร่นะครับอ่ะขออนุญาตย่อหน้าจอผมเล็กลงนิดหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ในส่วนของการคำนวณเงินเดือนแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีฐานในการคำนวณอยู่เนาะนะครับ คุณครูก็จะต้องไปดูว่าคุณครูนั้นอยู่ในวิทยาฐานะอะไร ฐานเงินเดือนของครูเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะผมมาลองใช้โปรแกรมเลยแล้วกันนะครับ สมมติสมมติว่าผมเอาเป็นผมเป็นครูคศสามแล้วกันนะครับ คุณครูเลือกตรงนี้เนาะวิทยาฐานะปัจจุบันนะครับ เงินเดือนตัวนี้เป็นเงินเดือนปัจจุบันก่อนที่คุณครูจะได้เลื่อนนะครับ ในรอบนี้คุณครูก็กรอกเงินเดือนไป สมมติว่าผมได้อยู่ สามหมื่น บาทนะครับ ผมกด enter ตึ้งนะครับ แล้วคุณครูก็ต้องมากรอกตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ กรอกร้อยละที่ได้นะครับ กรอกร้อยละที่ได้ สมมุติว่าผมได้ สามจุดศูนย์ ละกันนะครับ กด enter ปึ้งนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเงินเดือนที่เราได้เลื่อนขึ้นมาในรอบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเงินเดือนใหม่ที่คุณครูจะได้ในรอบนี้นั่นเองนะครับ ก็คิดว่าคงเอาไว้ให้คุณครูได้ลองเล่นๆแล้วกันนะครับนะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง ฟิสิกส์ by ครูโน้ตไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มีสาระดีๆอะไรนะครับ ก็จะมานำเสนอให้กับคุณครูได้รับรู้รับทราบก่อนใครเลยนะครับ สวัสดีครับ